ฮือฮา GOT7 ไม่ต่อสัญญา JYP จากนี้แยกลุยงานเดี่ยว เป็นที่น่าเสียดายอย่างมากเมื่อทางสื่อเกาหลีอย่าง Dispatch รายงานในวันนี้ว่าหนุ่ม GOT7 จะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่าง JYP Entertainment สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก ตามรายงานจาก Dispatch ระบุว่างานประกาศรางวัล Golden Disc Award ครั้งที่ สามสิบห้า ที่จัดขึ้นในวันที่ เก้าถึงสิบ มกราคม หกสี่ นี้ จะเป็นการทำกิจกรรมสุดท้ายของหนุ่มๆ ในฐานะ GOT7 ซึ่ง member ทุกคนนั้นอยากที่จะอยู่ด้วยกัน เจ็ด คนเหมือนเดิม แต่ด้วยข้อเสนอและการพูดคุยต่างๆกับ JYP นั้นไม่ลงตัว พวกเขาจึงตัดสินใจแยกย้ายไปตามทางของตัวเองจากข่าวที่ลือออกมาก่อนหน้านี้ ล่าสุดหนุ่มจินยองก็ได้พูดคุยและตกลงที่จะเซ็นสัญญาเรียบร้อยกับทางต้นสังกัดนักแสดง บี เอช Entertainment ส่วนหนุ่มยุกยอมก็เตรียมที่จะเจรจาเซ็นสัญญากับทาง เอ โอ เอ็ม จี ค่ายเพลงของหนุ่มเจปาร์ค หนุ่มยองเจได้รับการติดต่อจากซัพพลายอาร์ติกต้นสังกัดนักแสดงและศิลปินชื่อดัง อาทิ ซงคังโฮ เรน ฮานิ ด้านหนุ่ม เจ บี ในตอนนี้มีต้นสังกัดเพลงฮิปฮอปหลายรายติดต่อเข้ามา ซึ่งเจ้าตัวกำลังพิจารณาค่ายเพลงที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมเดี่ยวของตนเองมากที่สุด ส่วนหนุ่มแจ็คสันเดินหน้าทำกิจกรรมเดี่ยวอย่างเต็มที่ และยังคงทำกิจกรรมต่อในเกาหลีผ่านทางสังกัดอื่น ด้านหนุ่มแบมแบมลุยเดี่ยวทำกิจกรรมทั้งไทยและเกาหลี ซึ่งการทำงานในเกาหลีในตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องเซ็นสัญญากับ Make Us Entertainment สังกัดของศิลปินรุ่นพี่อย่างซอนมี ทางด้านพี่ใหญ่อย่างหนุ่มมาร์คเตรียมกลับบ้านเกิดในลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา เพื่อใช้เวลาอย่างเต็มที่กับครอบครัว รวมถึงมีแผนที่จะเปิดช่อง YouTube และทำงานเพลงเดี่ยวในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูลจากคนสนิทของหนุ่ม GOT7 ว่าทั้ง เจ็ด หนุ่มนั้นให้ความสำคัญกับ GOT7 เป็นอย่างมาก แม้พวกเขาจะแยกย้ายกันไป แต่จะต้องได้กลับมาเจอกันอีกแน่นอน ทั้งนี้ทางด้าน JYP Entertainment ก็ได้ออกมาแถลงต่อประเด็นดังกล่าวว่า ในตอนนี้ทางเราไม่สามารถยืนยันได้ว่าสังกัดใดที่ member แต่ละคนจะเซ็นสัญญาด้วย โดยเราจะแจ้งให้ทราบหลังจากนี้